ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนตอนนี้กำลังเสียวาวนะครับผม ไปปล่อยนะครับผม เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะครับผมเนื่องจากว่าวก่อกันนะครับผม ว่าวของมีคุ้งกับของน้อง ของน้องจุฬาเนี่ยครับผม มันก่อกันนะครับผมเพื่อนๆนะครับบรรยากาศท้องทุ่งนะครับผม เขากำลังจะเอาขึ้นนะครับผมเพื่อนๆทุกคน บามีกำลังตรวจสอบเสือกนะครับผมย่านเสือกขาดนะครับ เอาขึ้นได้บ่ลาของเฮานี่ บ่มีดอก บ่ขาดดอก ครับผมโอเคนะครับผมเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวผมเอาวาวขึ้นก่อนนะครับผม ครับในเวลาเอาขึ้นแล้วครับผมเพื่อนๆทุกคน โอ้ ธนูดับ ได้เฉยครับผม บามีโทเกา บามีโทเกาครับผม นู่นครับผมอยู่ไกลนะครับผม บ่าวน้องจุฬานะครับผม เซลมาใส่ตะมูนะครับผมตอนนี้ มาไว้แล้วนะครับ เมื่อกี้ขอกันนะครับผมเพื่อนๆทุกคน ขอกันกับของบ่าวมีคุ้งนะครับผมบ่าวจุฬาของน้องที่เพิ่นมีหางนะครับผม ตอนนี้ของบ่าวปลาก็ได้ส่งขึ้นไปแล้วนะครับผมพร้อมที่จะลั่นบ้านนะครับผม นี่นะครับ ครับผม ตอนนี้ก็ประมาณ สิบ เจ็ดสามสิบนะครับผม เวลานะครับผมประมาณนี้นะครับผม ก็เริ่มจะมืดแล้วนะครับผมเพราะว่ามันเป็นชายป่านะครับผมตรงนี้ เป็นแค่ป่าขั้นตรงห้วยนิดเดียวนะครับผมเพื่อนๆทุกคนนี่ตรงนี้นะครับผม กล้องผมจะปรับแสงบ่ได้นะครับผม อู้ผมไปบ่ได้แล้วครับผม น้ำเต็ม เดี๋ยวผมจะพยายามไปให้ได้ครับผม กระโดด ช่วยด้วยโอ้ยเกือบไม่รอดครับผม นะครับผม อยู่ข้างของบามี่นะครับ นี่นะครับ ครับผมเป็นไงครับบามี
หลั่นเป็นหลั่นเลยถือลมมา
รถ
โอ้ ใบอะไรใบแปดสิบบ่ตัวนี้
ใบแปดสิบเซนครับผมเพื่อนๆทุกคน เมื่อนี้เปลี่ยนเป็นแปดสิบเซนนะครับผมขึ้นสู่สองฝ่านะครับผมเมื่อวานใส่เจ็ดสิบเซนนะครับ พอได้สู่กันกับบามี่ครับผมบามี่ดังดีครับผมใบใหญ่นะครับผมใบสิบห้ามิลนะครับผมสีดำนะครับผม ส่วนของบ่าวปลาใบสิบสองมิลนะครับ ใบสิบสองมิลใบแปดสิบเซนนะครับผมเพื่อนๆทุกคน โอเคนะครับผมเพื่อนๆทุกคน เจอกันคลิปใหม่นะครับผมเพื่อนๆทุกคนเจอกัน อี พี หน้านะครับผมเพื่อนๆทุกคน สวัสดีครับ